สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สังวาลย์ก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับที่เป็นประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านกาลเวลาของสังวาลย์มา เอ่ออันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดช่วงระหว่างการเดินทาง เมื่อช่วงพักก่อนหลายๆปีนั้นน่ะ เราอ่ะจะวิ่งรถ เอ่อในวันศุกร์เนี่ยไปช่วยน้องชายเพื่อทำร้าน เขาทำร้านอาหารอยู่ที่หน้าบ้านเขาที่จังหวัดพิจิตร เอ่อตอนนั้นน่ะเราจะไปวันศุกร์แล้วก็กลับช่วงเย็นๆวันอาทิตย์เพื่อตีรถกลับมาเราจะไปสองคนกับสามี เพราะว่าสามีนี่เขามีความสามารถหลายหลายอย่างต้องน่าชมเชยแก แล้วก็ก็แกก็มีความสามารถในการทำเป็นช่างด้วย ก็ไม่ได้เก่งอะไรก็เป็นแบบเหมือนทำได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นนายช่างที่แบบชำนาญอะไรงั้นก็ก็จะไปทำร้านอาหารก็ตกแต่ง เอ่อไม่ได้ว่าเป็นงานปานีตอะไร แล้วก็ช่วยๆกัน เพราะเราเป็นพี่น้องกันก็เลยไปไปช่วยน้อง เอ่อเราจะเดินทางกลับในช่วงเย็นๆของวันอาทิตย์ เราเดินทางไปตรงตรงที่ตรงนั้นน่ะ หลายครั้งหลายอาทิตย์เหมือนกันกว่าร้านจะเสร็จ แต่มันมีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่เราตีรถกลับในช่วงของตอนเย็นวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะมืดแล้ว ออกนั่นก็หลายทุ่มแล้ว น่าจะสักสองสามทุ่มแล้ว เพราะว่ายังเหมือนว่าทำงานจะเสร็จไม่เสร็จก็อยากจะให้มันงานรุดหน้าไปไกลก็เลยเพลิน พอหลังจากทานอาหารอะไรเสร็จแล้วก็เลยตีรถกลับกัน เพราะว่าแฟนเนี่ยเขาทำงาน เอ่อในในวันจันทร์ก็จะต้องกลับให้ถึงบ้าน เพราะเดี๋ยวเช้าต้องไปทำงาน ทีนี้ช่วงที่ระหว่างเดินทางอยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่สักประมาณช่วงอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย วันนั้นน่ะ รู้สึกว่ารถจะมันดึกจัดแล้ว รถจะไม่ค่อยมี คงจะประมาณเที่ยงคืนละได้แล้ว เพราะนั่งมาเราก็ไม่ได้ดูเวลากะเอานะตอนนั้นน่ะ ตอนที่นั่งนั่งเพลินๆ แล้วมันมีรู้สึกว่ามันมีปิกอัพอยู่คันหนึ่ง มันแซงหน้าเราแต่มันแซงแล้วมันก็ไม่ได้ไปมันก็อยู่ระดับอยู่ประมาณหน้ารถเรา เรามองเห็นหญิงชายคู่หนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบกว่า รวมๆห้าสิบปีเขานั่งอยู่ท้ายรถ เอ่อปิกอัพเขาจะเป็นปิกอัพตอนเดียว เขานั่งเอาหลังเหมือนประมาณเอาหลังพิงพิงเออเขาเรียกอะไรนะ ด้านที่เป็นระหว่างตัวเก๋งกับตัวกระบะ แล้วเขาก็มองมาทางเรา เพราะว่ารถเราอยู่ต่อจากรถเขา เออไฟมันก็ไม่ได้สว่าง ตอนนั้นไฟทางไม่มีเลย มันก็จะเป็นลักษณะไฟที่สะท้อนจากไฟรถของเราและของเขาอะ ก็ก็มองเหมือนมันเห็นนะ เพราะมันอยู่ในระยะใกล้ เพราะว่ารถเขาอยู่หน้ารถเรา ตอนนี้เราการที่รถมันวิ่งตามกันไปอย่างเงี้ย เราก็มองเขา เขาก็มองเรา แล้วส่วนตัวตัวแฟนเป็นคนขับเนี่ย ขับไปเราก็คิดว่าเราอะมองอยู่คนเดียวถ้าเดี๋ยวแฟนก็พูดขึ้นมาซึ่งเราก็คิดอยู่ในใจแล้วเขาก็คิดเหมือนเราว่า คนอะไร นั่งตาไม่กระพริบ แล้วหน้าซีดซีดยังกับไม่ใช่คนเขาพูดอย่างนี้เราก็นึกอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเอ๊ะสองคนทำไมนี่หน้าซีดจังแล้วแล้วเขาแปลกมากเขานั่งเรามองอ่ะตาเขาไม่กระพริบเหมือนคนตาแข็งก็นั่งเฉยๆแล้วก็มองเรา แบบแล้วมองทั้งสองคนมอง มองมาที่รถเราอ่ะด้านหน้ารถเราก็เหมือนมองเราสองคน กับสามีเนี่ยเป็นตาคือเรียกอะไรนะเป็นสายตาเดียวกันเลย แต่ว่า เราก็รู้สึกพอแฟนทักมางั้นเราก็บอกแซงไปสิ มันรู้สึกเหมือน คนอะไรหน้าตาก็ซีดแถมนั่งมองตาไม่กระพริบเราพูดไปอย่างนั้นนะคนอะไรนั่งอยู่ท้ายรถ มันเหมือนนั่งอยู่แล้วมันไม่มีหลังคาไงคะอย่างน้อยมันจะต้องเจอลมเจออะไรก็ต้องกระพริบตาหรือไม่ก็ต้องขยุกขยิกมั่งหรือไม่ขยับตัวมั่งตามธรรมชาติของคนทั่วไปแต่นี่เขานั่งอยู่ท่าเดียวอยู่อยู่ เป็นเป็นหลายสิบนาทีแล้วที่วิ่งตามกันมาเขานั่งนิ่งอยู่ท่าเดียวเลยเราก็เออมันแปลกๆนะให้แซงแฟนก็เลยแซงขึ้นไปพอแซงขึ้นไปเนี่ย สักพักหนึ่ง แล้วก็วิ่ง อยู่ในระดับปกติเนี่ยแหละ เขาก็แซงกลับมาอีก แต่ว่า พอแซงมาอีกทีสองคนนั้นไม่มีแล้วอ่ะ เออแต่ถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นรถคันเดียวกันเพราะว่ามีเราสองคนไอ้สองคันเนี้ยวิ่งอยู่ มันไม่ได้มีรถคันอื่นมีสองคันที่วิ่งกันอยู่แล้วรถคันนั้นน่ะที่เมื่อกี้มีสองคนผู้หญิงกับผู้ชายนั่งท้ายรถน่ะมันไม่มีคนนั่งอยู่แล้วคนหน้าซีดๆที่จ้องตาไม่กระพริบอ่ะมันหายไปแล้วแล้วเรามานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะเขาหายไปได้ยังไงหรือว่าเขาพักรถจอดเพื่อเขาลงไปหรือไม่นั่งตอนหน้ารถกับคนขับหรือว่าเขาลงระหว่างทางมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าลงระหว่างทางเพราะรถเราวิ่งเขาเรียกอะไรนะมาด้วยกันตลอดยังไม่มีการจอดรถเลยถ้าเขาจอดเนี่ยเขาจะต้องวิ่งไม่ทันเราและถ้าเราจอดเขาก็จะต้องวิ่งวิ่งเลยเราไปแล้วแล้วเรา ไม่ได้ว่า เขาเรียกเขามาแซงอะไรเราคือขับตามกันไปตลอดเงี้ยพอเราเห็นว่าเขาผิดปกติดูแปลกๆเราก็แซงหน้าไปหน่อยแต่เขาตามหลังอยู่นะแต่พอทีนี้พอมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาแซงเราขึ้นมาอีกทีมันกลับกลายไม่มีสองคนที่นั่งข้างหลังแล้วอ่ะ ซึ่งยังไม่ได้มีการจอดรถกันเลยทั้งสองฝ่าย อันเนี้ยมันก็ถือว่า มันก็หลอนเล็กๆนะ ถ้าใครไปเจอน่ะขณะที่เจออ่ะมันไม่หลอนเล็กๆหรอกความรู้สึกในขณะนะมันค่อนข้างที่ว่า เฮ้ย อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าและเราอ่ะคิดว่าเราคิดอยู่คนเดียวแต่เวลาเราเจออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยพูดออกมาเผอิญสามีเราเนี่ยเป็นคนพูดขึ้นมาเราก็เอ้ยเขาก็นึกเหมือนเรานี่นะไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยเราเลยบอกว่า แซงเลยพี่ คือหมายถึงว่าพอเห็นอีกทีว่าไม่มีไม่มีคนที่ว่าเราเห็นเมื่อกี้นั่งอยู่ท้ายแล้วมีแต่รถ ว่างๆกระบะว่างๆแล้วเลยบอกว่าซิ่งหนีเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยซิ่งคือการแซงไปให้ไกลเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าเราขับประมาทอะไรนะก็คือให้แซงรถคันที่ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหลอนๆเนี่ยเนี่ยไม่ไหวแล้วเราก็ต้องไปให้พ้นคันนี้ไวๆเลยแล้วตั้งแต่นั้นมา เราก็รู้สึกว่าไม่อยากไปไหนแล้วกลับบ้านดึกมากๆเลยกลัวเจออะไรแปลกๆแต่มันก็อดไม่ได้นะเพราะบางทีมันเดินทางไกลเราไม่ต้องการไปพักแรมระหว่างทางบางทีก็มันก็มีอะไรที่ให้เห็นแปลกๆแบบนี้ค่ะแต่ถ้าจิตใจเราแข็งแรงพอไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่ประหลาดๆพวกนี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะ นี่ก็คือเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เราไปเจอมานะคะผู้คนที่เดินทางตอนกลางคืนน่ะถ้าเกิดมีเรื่องอะไรแบบนี้ ก็เล่าแชร์แบ่งกันฟังมากนะคะแล้วก็อย่าลืม ติดตามสังวาลย์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณฟังด้วยนะคะเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เออเล่าประสบการณ์ให้แบ่งปันกันฟังค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ